ผู้หญิงในบ้าน
อ่า
ค่ะ
นี่เรื่องผู้หญิงในบ้าน
เรื่องแรกจากม้าม่วง
คือเรื่องเรื่องผู้หญิงในบ้านนี้หนูต้องเล่าก่อนว่าหนูเป็นเด็กต่างจังหวัดที่อยู่อุบล
จ้ะ
ค่ะ
นะคะ อยู่อุบลแล้วทีนี้ บ้านหนูมันมันเป็นบ้านสองชั้น อันนี้ต้องบอกเลยว่าเจอที่บ้าน
อืม อืมอืม
อืม
บ้านสองชั้นข้างล่างเป็นปูน ข้างบนเป็นไม้
ค่ะ
ซึ่งเมื่อก่อนตอนเป็นเด็กเลย เราจะอยู่บ้านหลังนี้รวมกันทั้งเครือญาติทั้งป้า
อืม
ทั้งพ่อทั้งปู่ทั้งอะไรครอบครัวใหญ่จะอยู่บ้านหลังนี้กัน
ครอบครัวใหญ่
เสร็จปุ๊บพอมันมีจังหวะหนึ่งที่ต้องแยก ต้องแยกต่างคนต่างมีครอบครัว เราก็แยกออกไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ที่บ้านก็อีกไปอยู่จังหวัดนึงแล้วก็จะมี บ้านหลังนี้ก็จะอยู่ถูกทิ้งร้างไปเป็นปีๆ
ค่ะ
อืม
แต่ก็กลับมาปัดกวาดเช็ดถูเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จก็มันมีช่วงหนึ่งเริ่มย้ายกลับเข้ามาละ เริ่มย้ายกลับเข้ามาหนูก็กลับเข้ามาอยู่ ตอนนั้นก็โตแล้วก็ อยู่มาเรื่อยๆตั้งแต่เด็กจนโตอะไรทีเนี้ยเริ่มเริ่มย้ายเข้ามาอยู่ตั้งแต่เด็กจนโตเสร็จปุ๊บช่วงนั้นช่วงหนูอยู่มหาลัย
อืม
หนูไปเที่ยวกลับมา
ค่ะ
อืมหนูไปเที่ยวกลับมาหนูกลับมาแล้วแบบ คือหนูก็มองขึ้นไป บ้านหนูมันจะเป็นข้างบนมันจะเป็นไม้แล้วมันจะมีระเบียง ข้างบนมันจะมีห้องพระอะไรอย่างเงี้ย หนูเห็น เงา
ค่ะ
ยืนมอง แบบประมาณว่าอ๋อกลับมาบ้านแล้ว
อืม
เป็นอุ้ยเป็น
อ๋อ
feel เหมือนผู้ใหญ่รอเราตอนแรกหนูคิดว่าป้า
อืมอืม
หรือคนในบ้านแบบรอเรากลับบ้านแบบ เป็นห่วงแบบ feel เป็นห่วงว่าไปเที่ยวกลางคืนกลับมากี่โมงอะไรอย่างเงี้ยเสร็จหนูก็ไม่ได้คิดอะไร หนูก็อันนี้ไปหนูก็พอขึ้นไปอ้าวเขานอนกันหมดแล้ว
อืม
หนูก็อ้าวโอเคสสรุปคงไม่มีอะไรหรอก แล้ววันนั้นวันต่อมา เลิกเรียน หนูเลิกเรียนแล้วหนูเลิกประมาณ สี่ห้าโมงเย็น
อืม
ค่ะ หนูก็ได้ยินเสียงด้วยความที่เวลาเราเดินบนพื้นไม้อะค่ะมันจะมีเสียงเหมือนแบบเหมือนไม้มันไอแอดแอดอะแบบ
ค่ะ แอดแอดเนาะ เออ
กึบกึบกึบหนูก็แบบนึกนึกว่าจะเขาอยู่ข้างบนกันหนูก็เลยบอกหนูกลับมาแล้วนะหนูเนี่ยหนูกลับมาแล้วจ้าอะไรอย่างเงี้ย เย็นนี้กินอะไรกันดีทำอะไรกันกินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เงียบ ก็ได้ยินเสียงแอดแอดแอดอีก ก็เขาเดินอะไรกันวะหนูก็เลยแบบทำอะไรกันก็เดินขึ้นไปปึ้ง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  ไม่มีคนอยู่
อ้าว
ไม่มีคนอยู่เลย อันนี้คือ หนูก็เลยบอก เอาละเด้อ
เอาละเด้
อืม
แม่ละละ
อ
เออ
แต่แบบ
<laughs>
แต่ก็
สองครั้งแล้ว
เออ แต่ก็คือบ้านเรา แล้วก็เป็นอย่างนี้เรื่อยๆเป็นแบบ จนหนูชิน จนหนูชินละว่า มันต้องมีอะไรสักอย่างแต่เราก็แบบไม่ได้สนใจ แต่ป้าก็เล่าให้ฟังว่า ป้าก็เคยเจออะไรอย่างนี้อย่างนี้ แต่เราเราเราไม่เชื่อ เพราะเรายังไม่ได้เจอ
อืม
อืม
จนวันนั้น หนูนอนอยู่ในห้องกับน้องสาว
ค่ะ
เออหนูนอนอยู่ในห้องกับน้องสาวแล้วหนูรู้สึกว่า หนูขยับตัวไม่ได้ด้วยความที่ห้องห้องห้องมันก็เป็นห้องนอนแล้วก็ที่นอนเนาะที่นอนแล้วน้องหนูนอนข้างหนู
อืม
ค่ะ
แล้วก็หนูนอนเสร็จปุ๊บ ก็นอนแล้วหนูขยับตัวไม่ได้หนูขยับตัวไม่ได้หนูก็แบบ
อืม
อะไรวะมันหรือว่ากูเป็นแบบเหมือนเหมือนแบบทับแขนมันจะมีช่วงนึงที่หนูชอบนอนทับแขนแล้วแขนมันอ๋อแขนขาดแขนขาดแขนมันไม่รู้สึกอะไรอ่ะมันจะ
อา
ใครเคยเป็นบ้าง
เคย
มันชา มัน
อ๋อ
เป็น ๆ
ชา
เออมันเหมือนเรานอนทับแขนแล้วแบบเหมือนมันชาไปแบบ
มันบังคับไม่ได้ด้วยนะ
ใช่บังคับไม่ได้หนูแล้วอ๋อเดี๋ยวแต่มันอันนี้มันทั้งตัวเสร็จปุ๊บแล้วหนูจะหันไปหาน้องอ่ะ
อืม
น้องอะนอนหันหันหันหลังให้เรา
ครับ
หนูกำลังหันไปหาน้องอ่ะหนูเห็นผู้หญิงนอนมองหน้าหนูอย่างเงี้ย
อุ้ย
ว้าย
อยู่ข้างอุ้ยขนลุก <laughs> อยู่ข้างหน้าหนู
แล้วหน้าเขาเป็นยังไง
คือมันด้วยความที่เราปิดไฟมืด
อืม
เออ
ใช่เหมือนเราเรานอนอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราก็หันไปอย่างเงี้ย
ฮะ
ผู้หญิงก็นอนอยู่งี้
ใช่แต่ผู้หญิงคนนั้นอ่ะ
อืม
ผมอ่ะจะปิดเหลือตาข้างหนึ่งแบบ
เออเออ
อยู่อย่างเงี้ย
เออ
มองจ้องหนูอย่างเงี้ย หนูก็แบบ ปุ๊บหนูก็ โอ้ ตอนนั้นเนี่ยกลัวกลัวมากสั่นสั่นสวดมนต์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 หนูก็ ไม่หลุด
อืม
เขาไม่หลุดเขาไม่ไปไหนเขาก็อยู่ตรงนั้น
อืม
หนูก็แบบไม่กล้ามองเพราะด้วยความที่เห็นแวบแรกอ่ะเป็นหน้าเป็นตาคนอ่ะแต่น้องสาวนอนอย่างเงี้ยนอนหันหลังให้
อืม อืมอืม
อืม
หนูอ่ะ
อืม
ตาคนหนูก็เลยแบบ ไอ้เหี้ยยังไงดีวะหนูก็เลยโมโห หนูว่าไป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 ไม่ไปจะด่าแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
เขาก็ไปแล้วหนูก็ลุกขึ้นนั่ง หนูก็บอก มึงหนูก็ปลุกน้องมึงเมื่อกี้อ่ะมึงหันหน้ามาป้ามาบอก ฉันนอนเออมันก็นอนหันหลังให้หนูอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เออไม่รู้เรื่องอะไรเลยหนูก็ว่า เออช่างมัน ช่างมันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ซึ่งรูปพรรณสันฐานน้องสาวเราเหมือนกับผู้หญิงคนนั้นไหมคะ
คนนั้นเขาจะผมยาวกว่าน้องเรา
อืม
หนูไม่รู้ว่ามันเป็นยูนิฟอร์มเขาหรือเปล่านะผมยาวอ่ะ พี่เข้าใจ feel หนูปะเออมันจะมีแบบทุกคนจะเห็นว่าเป็นเห็น
เข้าใจๆ
ผมยาวชุดขาว
ผู้หญิงผมยาวชุดขาวอะไรอย่างหนูไม่รู้ว่าเป็นยูนิฟอร์มหรือว่าเป็นยูนิฟอร์มโลกวิญญาณอะไรหรือเปล่านะแต่หนูอะรู้สึกว่า
เออ
หนูเห็นแบบนั้นจริงๆหนูก็
อืม
อืม
เลยแบบ เอาละ เราก็เลยแบบ ช่างมัน ช่างมันปล่อยมันไปก็ก็ยังไงมันก็คือบ้านเราหนูถ้าถ้าถ้า
อืม
อยู่ในบ้านหนูหนูไม่กลัวเอา
อืม
อืม
ง่ายๆเลยคือหนูไม่กลัวผีในบ้านถ้าเป็นบ้านตัวเองแต่ถ้าเป็นที่อื่นอ่ะกลัวจะเริ่ม
ถูกต้องต้อง อา
อืม
กลัวแล้วแต่ว่าในบ้านตัวเองหนูไม่กลัว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยหนูก็ปล่อยไป เสร็จปุ๊บ น้องสาวหนู
ค่ะ
อาบน้ำ
อืม
เป็นหน้าผู้หญิงลอดมาตรงช่องอาบน้ำอ่ะ
อื
ว้าย
ม
หน้าเดิมเปล่า หน้าเดียวกันเปล่า?
หน้าหน้าเดิมป้าหน้าเป็นผู้หญิงใช่ไหม
อ๋ออันนี้คือน้องสาวคุณเลยเหรอคะอ๋อ
อืมใช่เนี่ยน้องสาวหนูใช่เป็น
น้องสาวคุณออกกล้องได้ไหมน้องสาวคุณหน้าตาดีมากเลยนะ
เออน่ารักนะ
<laughs> เห็นไหมล่ะ
อืม
แบบส่องส่องมาแล้วมันก็กรีดกรีดเพราะหนูกำลังกินข้าวกันแล้วหนูก็เลยพากันวิ่งกันมาเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันบอกว่าเห็นผู้หญิงมาก้มมอง
อ๋อ อืม
เออก็เลยแบบ เอาแล้วไงแต่ก็ไม่อะไรมันก็เบื่อบ้านเราแต่ที่บ้านก็บอกว่าบ้านเราบ้านเราเราก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้กับแม่ฟังเพราะแต่ว่าแม่ไม่ได้อยู่บ้านด้วยนะแต่แบบแม่อยู่ที่ต่างประเทศก็เลยเล่าให้แม่ฟังแม่ก็บอก
ค่ะ
ฉันเคยเห็น
อืม
ฉันเคยเห็นผู้หญิงคนนี้ยืนอยู่หน้าประตู
อืม
เห็นแค่ช่วงบนไม่เห็นช่วงล่างเป็นผู้หญิงสวยเลย
ค่ะ
มายืนมองว่าคนนี้คือใครตอนแม่แม่เข้ามาอยู่บ้านหลังนี้แรกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ว่าบอกว่าเออเห็นแต่ฉันเห็นเป็นผู้หญิงนะพวกเธอเห็นเป็นผู้หญิงเห็นเป็นผู้หญิงเหมือนกัน
ครับ คน
อื
อะไรอย่างเงี้ย
เดียวกัน
ม
คนเดียวกันหรือเปล่าแต่ไม่รู้ว่าสวยไม่สวยตอนนั้นคือช็อกเออแต่แม่บอกว่าเออเขาเป็นคนผู้หญิงที่สวยๆหน่อยเราก็แบบ อืมก็คงผีที่บ้านแหละเอออะไรก็เลยไม่สนใจ จนวันนั้นหนูก็ เลิกเลิกเรียนมาประมาณ สี่ห้าโมงเย็นเหมือนเดิม
ค่ะ
ที่บ้านจะชอบทางภาคอีสานเขาจะชอบบอกว่า ห้ามนอนซับหัวแรง
แปลว่า
อ่าฮะห้ามนอนหัวตอนเย็นเย็น
การการหัวค่ำเออห้ามนอนก่อนที่จะมันจะหัวค่ำอ่ะพี่เขาเหมือนมันตอนเย็น
เออ
อ๋อพระอาทิตย์
น่ะห้าม
โพเพลโพ
ตกดินเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่โพเพห้ามนอน
เพล
อืมอืมอืม
ห้ามนอนเพราะว่ามันจะมันไม่ดีอะไรเขาจะบอกว่าบางคนก็บอกว่าเอาผีไปวัดหรืออะไรทางภาคอีสานเขาจะชอบคำเล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้ววันนั้นหนูนอนหนูง่วงหนูก็เลยนอน นอนเสร็จปุ๊บ พี่อุ้ยคนพี่เชื่อปะ ผู้หญิงคานมาเลยอ่ะ
อุ้ยคันมาจากไหน
เขาคานมาแบบคานมาจากอย่างเงี้ยแล้วหนูนอนบนที่นอนคานมาบนที่นอนบุ๊บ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 มาเหมือนในหนังเลยแบบ แต่เห็นเป็นแค่เงาแล้วก็ผม
อ่า อ่า
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอุ้ยขนลุกจริงนะหนูไม่ได้โกหกนะนี่หนูไม่ได้โกหกนะคือมันคานมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บหนูก็แบบ
เออเออเออ
เอาแล้วหนูก็เลยหลับตาเพราะหนูเห็นแล้วแบบจังๆแล้วอะแบบหนูแบบจะร้องไห้หนูก็หนูก็สวดมนต์แบบ หนูก็สวดสวดสวดมนต์รู้ไหมเขาพูดว่าอะไร
พูดว่า
ว่า
สวดมนต์ก็ไม่ถูก
อุ้ย อีบ้า
สวดมนต์ก็ไม่ถูกหนูก็แบบ อุ๊ยขนลุกขนหัวลุกเลยถ้าไม่ใส่วิกนี่จะเห็นผมตั้ง
<laughs> ไอ้ feel ได้ feel ได้
เออ
feel ได้เป็นตาย่านอยู่
ฮ่า ใช่แบบว่า
เออ
สวดมนต์ก็ไม่ถูก สวดใหม่ ท้าหนูอย่างเงี้ย
สวดมนต์ก็ไม่ถูกสวด
เออ
หนูตอนนั้นหนูก็สวดไม่ถูกจริงๆเพราะหนูตกใจเพราะมันมาแบบ
ใหม่
มาแบบในหนังจริงๆอ่ะหนูก็เลยแบบ
อืมอืมอืมมาแบบมาแบบ
ใครจะไปคุมสติอยู่
ใช่ใครจะไปใช่ใครจะไปคุมหนูก็เลยแบบ
โฟดีอ่ะ อืม
หนูก็เลยด่าเลยอีผีเหี้ย ถ้ามึงไม่ไปกูจะสาปแช่งมึงไม่ให้มึงได้บุญได้เหี้ยอะไรเลยหนูว่าอย่างเงี้ยสันดานไม่ดีอีเหี้ยอะไรอย่างหนูก็หนูก็วีนไปเลยแบบขอโทษนะคะที่พูดคำหยาบนะคะ
เออ เอา feel ตอนนั้น
วิวตอนนั้นคือมันโมโหแล้วแล้วจะร้องไห้แล้วหนูก็ด่าสาปหนูบอกว่าหนูจะสาปแช่งไม่ให้ผุดไม่ได้เกิดเลยนะถ้าไม่ให้กูหลุดตอนนี้ปุ๊บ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  หายหนูลุกขึ้นปุ๊บหนูวิ่งออกหน้าบ้านเลย
อืม
หนูก็รอที่บ้านมาหนูนั่งอยู่หน้าบ้านนะ
ทำถูกต้อง
ใช่ไม่เข้า
เออ
เสร็จปุ๊บ ก็ไม่ได้อะไร ก็ที่บ้านก็ไม่มีหรอกถ้าอยู่เขาก็อยู่นี่แหละเขามาแกล้งมาหยอกหรือเปล่าแต่ไอ้พวกเสียงใดๆที่เป็นเหยียบไม้ก็ยังมีเหมือนเดิม
อืม
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เสร็จหลังจากนั้นน้องสาวหนูอีกคนหนึ่ง
อืม
นอนที่ห้องที่หนูเจอพอหนูเจอปุ๊บหนูไม่นอนแล้วหนูลงมานอนข้างล่างเออเพราะตอนแรกหนูเจอข้างบนเนี่ยหนูนอนห้องข้างบน
อืม อืม
น้องสาวหนูอีกคนหนึ่งไปนอนโดนดึงแขนอย่างเงี้ย
วาย
โดนดึงแขน
แต่เห็นเป็นตัวไหม
นอนนอน
มันไม่เห็นเป็นตัวแต่มันเห็นเป็นแบบดึงแขนมันขึ้นอย่างเงี้ย
มาดึงแขน
มีอะไรบางอย่างดึงแขน
เออ
ใช่ดึงแขนแบบ
น้อง
แบบไปทางหน้าต่าง
เออ
มันก็กรี๊ดโกรธก็ตกใจมันก็ร้องไห้ว่ามันมีคนมาดึงแขนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่เราก็แบบมันก็คือบ้านเรา
อืม
เราก็เลยไม่ได้กลัวอะไรอย่างเงี้ย
ฟังจบแล้วใช่ไหมล่ะเรื่องหลอนเรื่องผีๆจากอังคารคลุมโปงเอ้าฟังจบแล้วก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย
อังคารคลุมโปง X